ตะวันตกในยุคสมัยนั้นนะครับผมณท้องทุ่ง วันฉาย ในชีวิตของคาวบอยนะครับผมในประจำวัน เราก็ต้องมีการคล้องวัวและม้านะครับผมเป็นการปศุสัตว์ในยุคสมัยนั้นนะครับผมปศุสัตว์คือที่หนึ่งของการ การทำงานของคาวบอยในยุคสมัยนั้นนะ โอ้โหแล้ววันนี้เราเลือกมา มีล้วนเลย เดี๋ยววันนี้เรา หาที่ นี่ครับเชือกที่ใช้ปศุสัตว์ทุกวันนี้นะ เราเรียกว่าบ่วงบาศ ใช้อยู่นะครับผมในการปศุสัตว์ที่อำเภอปากช่องเรายังใช้อยู่นะฮะ ไปหมดแล้วมันไปแล้ว ปะโถ เฮ้ยพี่พี่ พี่ผิดคิวหรือเปล่า ตอนที่เตรียมคิวมันไม่ใช่คิวนี้นะครับพี่ พี่ครับ พี่มาทำไมเนี่ย พี่มาทำอะไรครับ
อยากจะกำกับหนังสักเรื่องหนึ่งนะครับ
ขอซาวลงนิด
อยากจะสร้างหนังครับสร้างหนังสักเรื่องหนึ่งเป็นหนังคาวบอย
ฮะ พี่จะมาสร้างหนังเหรอ
กับผู้กำกับเนี่ยอยากจะสร้างหนัง
อ๋อพี่เป็นผู้กำกับ เอ๊ะทำไมผมไม่เคยเห็นพี่เลยนะ แต่ผมคุ้นๆหน้าพี่จัง พี่เป็นผู้กำกับเหรอครับเฮ้ยโอ้โหมีเก้าอี้ผู้กำกับด้วย
ก็อยากอยากจะสร้างหนังคาวบอยสักเรื่องหนึ่ง
เหรอครับพี่
ครับ
พี่มาจากปากช่องเหรอ
มี มีดาราไหมที่อยากจะเล่นหนังคาวบอย
พี่มาแคสหนังคาวบอยที่ระยองเนี่ยนะ
ใช่
โอ้โห แล้วคนระยองเขา แต่ตั้งแต่เย็นแล้วผมสังเกตมีทั้งคาวบอยทั้งอินเดียน ไม่มีเยอะนะพี่ถ้าพี่จะ cast หนังก็ได้เลยนะพี่ พี่อยากจะ cast หนังสไตล์ไหนอะ
ก็เป็นหนังคาวบอยนะครับมีมีมีดาราไหมที่จะเล่นหนังคาวบอยครับ
บูบู อ้าวระยองมีใครอยากเฮ้ยโอ้โหมาแล้วเว้ยเฮ้ยพี่มันมาแล้วมันอยากเล่นหนังคาวบอย
เอาน้อง อยากจะเล่นหนังเหรอ คีบูได้ไหมคีบู
โอ้ยคีบูมันก็ได้
love scene ได้ไหม love scene
love scene กับม้า love scene กับม้ากับวัว เล่นไหม โอ้โหมันเล่นพี่ใจแม่งโคตรถึงอ่ะ
เอาคีบูก่อนคีบูก่อน
อ่ะคีบู อ่ะมาร์ค โอ้โหมันมา cast หนัง
มาร์ค action
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนังคาวบอยมันต้องเน้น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 
อ่า หนังหนังคาวบอยไม่มีปัดป้องใส่เลยอ่า
เน้น
ไม่มีปัดป้อง
มาร์ค มาร์คห้าสี่สาม
จัดไป เฮ้ยเอ้ยโอ้โหมันต้องอย่างนั้น
cut cut cut
เอาพี่สั่งคัดอีกแล้ว โอ้ไม่ถูกใจผู้กำกับเฮ้ย
เน้น เน้นเน้นน้องเน้นเน้นหนังคาวบอยมันต้องตั้งหมัด
เน้นอ่ะ เออผู้กำกับคนนี้เขาเคี่ยวนิดนิดนึงอ่า
ปากเน้นเน้นเน้นโอเคนะ
อ่า นี่จิตจังโก้เนี่ยมาจากปากช่องผู้กำกับมาจากปากช่อง
มาร์คมาร์ค
อ่ามาร์ค
action ห้าสี่
เรื่องที่แล้วแม่งยังเจ๊งอยู่เลย
สอง ห้าสี่สามสอง
เอ้ย เออมันต้องอย่างนั้นโอ้โห โอ้โหมีผู้ช่วยด้วยเฮ้ย อือคอยนวดอืม แม่ โอ้โหภูมิกับแกเมื่อย เป็นไงพี่มาเล่นคิวบูกันได้สุดยอดไหม โอ้โห เฮ้ยทางนี้โอ้โหแม่งหลงทิศเลย เอ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหเฮ้ยพื้นปูนนะเฮ้ย โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่พื้นไม้อีตอนแรกเมื่อเย็นนี่คิดว่าพื้นไม้พอขึ้นมาดูเวทีปะโถพื้นปูน เอ้า
ผู้กำกับครับ เป็นไงครับเล่นไหมครับ
เอาผู้กำกับคุยกับมันหน่อย
เดี๋ยวเมื่อกี้เมื่อกี้ยังไม่ดูอีกทีอีกทีนึงอีกที
เอ้า
อ้าวเอามา
ผู้กำกับยังไม่ทันดูกำลังนวดอยู่
action อีกทีอีกทีอีกที
อ่ะ again again
เอามาร์คมาร์ค
เอามาร์ค
action
พี่มันไปคุยกันอยู่
คุยอะไรวะ action ห้า
เดี๋ยวมันขอคุยแป๊บนึงอ่ะ
สี่สามสอง
โอ้โหสุดยอด เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยนี่มันผู้กำกับนะเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห มันเล่นผู้กำกับซะหงายท้องเลย เฮ้ยนี่มันจิตจังโก้นะ เฮ้ย ผู้กำกับ เฮ้ยนั่นมันผู้กำกับนะเฮ้ย อ้าวไอ้ไอ้ผู้ช่วยไอ้ผู้ช่วยผู้กำกับเฮ้ยมึงจะจะลงยังไงเนี่ย อ๋อมันลงเอง ปะโถ เฮ้ยนั่นจิตจังโก้นะ ผู้กำกับ ช่องไอ้หนังเรื่องที่แล้วที่แกทำอ่ะผู้ใหญ่ยอดขาหักแล้วก็หมาตายไปตัวหนึ่งหมาแสนกว่าบาทยังไม่ได้ฉายเลยยังจะมาแคสหนังอีกปะโตเอาอย่างนี้แล้วกัน เอาไม่แคสแล้ว
ผมกลับไปตัด
ตัดอ้อย
เออ กรีดยางตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อ๋อกรีดยางได้เงินกว่าอ้าวโอเคแล้วเจอกันพี่น้อง อ้าวเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไหนๆผู้กำกับก็กระเด็นตกเวทีไปแล้ว เดี๋ยวผมจะดูเองก็แล้วกันเอาอย่างนี้ใครที่อยากจะแคสหนังจิตตจังโก้ขึ้นมา เดี๋ยวผมจะดูเอง โอ้หน้าคุ้นๆมาจากปากช่องหรือเปล่าอ่ะ มาจากไหนเนี่ย อ๋อมาจากปากช่องอ่ะ เอาอย่างนี้อยากจะแคสหนังมีความสามารถอะไรจัดไป อยากจะเล่นเป็นพระเอกโอ้โหหน้าตาอย่างเงี้ย ไม่ได้ จัดไป หน้ายังกับหนอนทรายมันจะขอแคสเป็นพระเอก เออถ้าอย่างในอำเภอเนี่ยว่าไปอย่าง ไอ้ยะ ดูนะครับผมกับ จุด สี่ห้า single action นะครับผมในยุคสมัยนั้นนะฮะ ครับสิงห์ปืนเดียว จุดสี่ห้าสเตนเลสนะครับผม เป็นปืนที่ใช้ในการถ่ายทำภาพยนตร์นะฮะเป็นปืนลูกแบงค์ ดูลีลาการโยนนะ ปืนกระบอกเดียวแต่คุณหนุ่ยนะฮะควงสองมือนะครับผม อ่ะพอแล้วมีตัวเยอะมานี่พอแล้วเอารู้พระเอกไปลงไป อ่า เออลงไปมา โอ้นี่ผมภูมิใจเสนอเลยนี่น้องในไส้ เจสซี่เจมส์น้องในไส้ผมเลยครับดูนะครับมันหล่อแพ้ผมนิดหนึ่ง เอาจัดไป ในยุคสมัยนั้นเขาเรียกว่าบ่วงบาทแต่ปัจจุบันนี้เราเรียกว่าโลบิงดูนะครับผมลีลาการเล่นโลบิง ใช้ในการคล้องวัวและม้าในปศุสัตว์นะครับผม นี่ดูครับผมเด็กหนุ่มอนาคตไกลถ้ามันมีค่ารถนะ นี่ครับผมคล้องวัวม้าและตัวเอง และทุกๆวันนี้มันก็ยังคล้องสาวไปเดินโลตัสอยู่ทุกๆวัน นี่ครับผมซ้ายและขวานะฮะควงได้ทั้งคู่ กับเขาใช้ยาเจสซี่เจม ออกบนและออกล่างนะครับผมหาดูได้ยากนะครับผมบอกได้เลยว่าการเล่นโรบิงในประเทศไทยทุกๆวันนี้เล่นกันได้แค่ห้าคนนะครับผม และนี่คือหนึ่งในห้าของประเทศไทยนะครับผม เด็กหนุ่มจากปากช่องเจสซี่เจม ปกตินะครับผมถ้าเป็นพื้นที่ที่เราสามารถที่จะเอาม้าเข้ามาได้เราจะเล่นบนหลังม้านะครับผมการเล่นโรบิง ดูครับผมการตีตั๋วไปกับกรุงเทพระยอง ดู นี่ครับผมยกและของตัวเองนะฮะ ถือว่าแนวหน้าของประเทศไทยนะครับผมกับทีมงาน โดเวอร์จังโก้ไวเวนโชว์นะฮะที่เรามากันตั้งแต่ปีแรกและปีนี้ปีที่สองนะครับขอเสียงตบมือกับเจสซี่เจม อ๋อนานไปอ๋อจ่าแฟรงค์บอกว่านานไปเฮ้ยเดี๋ยว มาจากไหนเนี่ย
อะ
ฮะ
ฟังจากน้ำเสียงไม่ต้องถามว่ามาจากไหน เหนือแน่นอน
มาจากเหนือ ทำไมลิ้นแข็งจังวะ อ๋อเป็นนายทหารหนีทัพมาเนี่ยอ๋อ อยากเป็นพระเอกอีกแล้ว หน้าตาไม่แพ้ไอ้เมื่อกี้เลยเอ้าถ้าอยากเป็นพระเอกแล้วก็มีความสามารถเอ้ยทางนี้ อ๋อถ้าทำฝั่งนี้ลูกค้าจะไม่หา ถูกจัดไป แล้วมาดูสิงห์ปืนคู่กับจุดสี่ห้า Single Action จาก ลุ่มน้ำทะเลใต้นะครับผมคุณจักรลองฮอนเดินทางมาจาก ชุมพร ดูลีลาครับผม ระดับอาจารย์นะฮะ สอนโรงเรียนเด็กฮะ พอแล้วเหรอ กำลังโปรโมทอยู่ว่าสอนเด็กออทิสติกอยู่ เอาอีก เออ มันจะรีบไปไหนวะนะ อ่านั่นนั่นนั่น สอนเด็กพิการที่กรุงเทพนะครับผมไม่มีแขนทั้งคู่แต่แกไปสอนควงปืนไม่รู้ว่าสอนทำไมอ่ะเรื่องของแกแล้วก็เด็กออทิสติกนะครับผมฮะ ไอ้มาดามเจ้าของมาไอ้ พอ หมดเวลา อ่ามาดามก็มา cast วันนี้นะครับผมผมมีความยินดี ได้เดี๋ยวเก็บไว้พิจารณาเข้าไปก่อน อ่าผมมีความยินดีอย่างยิ่งนะครับผมวันนี้เรามีมาดาม เจ้าของฟาร์มโชคชัยนะครับผมเป็นภรรยาของคุณโชคว้าว โอ้โหคุณโชคเขายังเอามึงอีกเหรอวะ อ่าภรรยาของคุณโชควันนี้ วันนี้จะมา มาทำอะไรอ่ะ อายทุย ปะโถ อ๋อแต่ผมได้ยินข่าวมาว่าอ่ามาดามของคุณโชคแห่งฟาร์มโชคชัยไอ้ทางนี้ อ่าเขาควงปืนไม่เป็นสองรองใครในปัตตภีนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม จัดไปมาดาม ขอเสียงตบมือให้กับมาดามโชคชัยสเต็กเฮาส์แห่งเมืองปากช่องนะครับ มึงเอ้ยติดคุกแน่ เฮ้ยเดี๋ยวมันหาว่าเป็นแย่งซีน เอาจัดไปมาดาม มาดามบอกว่าวันนี้มาระยองทั้งทีขอจัดเต็มกันไปเลย อ้าวโหเป็นไงครับ ผู้หญิงหนึ่งเดียวในปัตตภีฮะผู้หญิงเหรอวะ หนึ่งเดียวในปัตตภีโอ้โหอายปากมากเลยผู้หญิงหนึ่งเดียวในปัตตภี อ่ะเอาเป็นว่าผู้หญิงก็แล้วกันนะครับผู้หญิงหนึ่งเดียวในปัตตภีกับการควงปืนคู่จุดสี่สี่ single action สเตนเลสครับผม แต่มันพกมาสามกระบอกอ่ะ มันพกมาสามกระบอกจริงๆนะน่ะ มันพกมาสามกระบอกจริงหนึ่ง สอง แล้วก็ สาม <laughs> กูละเก่งมากเลย เอาจัดไป อ่ะเรามาดูซิงปืนคู่จุดสี่สี่ single action กับมาดาม นี่ครับผม ดูลีลานะครับไม่เป็นสองรองใครในปากช่องนะฮะ ทุกวันนี้ที่ฟาร์มมีคนเข้าไปดูงานวันละแสนแปดหมื่นคน เขามีรายได้เจ็ดร้อยหกสิบบาทต่อวัน ขอเสียงตบมือให้กับมาดาม พอ เข้าแล้วแกเข้า พอแล้ว หมดคิวแล้วยังจะมาสวยอีก เออ พี่หนุ่ยเขาบอกให้เข้าแล้วไป กับอาวุธประจำกายของคาวบอยในยุคสมัยนั้นที่ใช้ในการต้อนสัตว์นะครับนี่คือแส้หนังเสียงที่ดังขึ้นนะครับผมคือการตัดอากาศของปลายแส้กับอากาศนะครับผมทำให้เกิดเสียง อ๋อมานี่เลยมานี่เลยอ่า โอ้โห ถือ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับว่าการตีแส้ในยุคสมัยนั้นนะครับผมใช้ในการต้อนสัตว์และก็ยังใช้ในการเอ้ย สิงโต ยังไม่ถึงคิวพี่พี่หนุ่ย สิงโตตีหล่นไปแล้วเอาเอาใหม่เอาใหม่ทิ้งไปทิ้งไป อ่าเอาใหม่อ่า เออ อ่ะจัดไป โอ้โหอ้าวขอเสียงตบมือด้วยครับผม ฮะ อ๋อยังพี่หนุ่ยบอกว่าถือตีอ่ะที่ปากช่องก็ตีกันอยู่ประจำนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาถึงระยองเราจะให้ข้าว ข้าวกล้าไหมกล้าหรือเปล่า ใครอยากได้ยินการโอ้โห ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวปากเลือดเมื่องานที่แล้วปากเลือดมารอบเลย เฮ้ยมาดามมาเนี่ย หมันไส้มึงแต่พวงปืนละมานี่เลย เอาดอกไม้ให้มันข้าว เออมาดามฟาร์มโชคชัยมึงวันนี้มึง อ่า อืมพี่หนุ่ยพี่หนุ่ยขอร้องเถอะเอาตั้งแต่จมูกลงมาปากเลยขอเลย หลายงานแล้ว อาจัดไป เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ท่าอมดอกไม้หรืออะไรอะ
ย่านเด้
ยานเฮ้ยภาษาอะไรวะ
ต่างประเทศอังกฤษครับ
อ๋ออังกฤษยานเดแปลว่ากลัว เอ้าเฮ้ยคนที่นี่กันแถวบ้านมึงนั้นอ่ะอม อม ไม่ใช่ อมดอกไม้ไอ้นี่เคยตัวเอ้าจัดไป เอี๊ยจับตานะครับผม เอี๊ยขอเสียงตบมือให้กับมาดามและพี่หนุ่ยนะครับผม มือแต้แห่งปากช่องนะ ฮะปาก เข้าไป เดี๋ยวเรามาดูนี่เด็กหนุ่มอนาคตไกลเป็นลูกชายของคุณจิตตะโก้นะครับผมกับน้องสิงโต นี่ เป็นไงครับแม่นไหมครับพี่กระป๋องลอยลงไปข้างล่างเก็บให้หน่อยนะ <laughs> อ่าสิงโตยิงกรุณายิงทีละกระป๋องนะครับครับผม อ่ายิงทีละกระป๋องนะครับนะ เดี๋ยวมาดูความแม่นของเด็ก เด็กๆเลยนะครับผมจากปากช่อง จัดไป เป็นไงครับผมแม่นไหมครับถ้าแม่นขอเสียงตบมือให้กับน้องสิงโตนะฮะออกมาแล้วหลายช่องหลายรายการกับประเด็นเด็ดเจ็ดสีนะครับผมนี่ และผมจะนำท่านเข้าสู่บรรยากาศของอินเดียแดง ในยุคสมัยนั้นคือ พิธีกรรมการบูชาไฟของชาวอินเดียแดงผมขอดับไฟด้านหน้าเวทีนะครับผม ชาวอินเดียแดงในยุคสมัยนั้น เขาบอกว่าทุกสรรพสิ่งที่เกิดขึ้นมาบนโลกใบนี้เกิดขึ้นจากไฟ ไม่ว่าชาวอินเดียแดง จะประกอบพิธี ทุกๆครั้งนะครับผมการบูชาไฟของชาวอินเดียแดงคือพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ในยุคสมัยนั้นการปลุกจิตวิญญาณของชนในเผ่าให้ต่อสู้แย่งม้าและสัตว์เลี้ยงและที่สำคัญในยุคสมัยนั้น ผู้หญิงของอินเดียแดง ได้เชื่อว่ามีในตาที่สวยที่สุดนะครับผม เป็นที่หมายปองของเหล่าอินเดียแดง นี่คือพิธีกรรมของชนเผ่านะครับผม ที่เหลืออยู่นี่ก็คือชุด นักรบและชุดปลุกจิตวิญญาณของชนเผ่า พ่อมดหมอผีคือผู้นำทำพิธี ในการบูชาไฟ และเรามาดูรุ่นเล็กนะครับผมรุ่นเยาวชน น้องๆหนูๆอย่าลอกเลียนแบบนะครับผมการแสดงทุกครั้งนะครับผมมีการฝึกฝนกับเวทีไม่ว่าจะเป็นเด็กเล็กๆที่เราฝึกขึ้นมานะครับผม ล้วนแล้วแต่ นะฮะ อย่าลอกเลียนแบบ เดี๋ยวเรามาดูการต่อตัวนะฮะ นี่รุ่นเล็กๆ โอเคเดี๋ยวเรามาดูรุ่นใหญ่ขึ้นมานะฮะ การเล่นกระบองเพชรครับผม ขอเสียงตบมือเพื่อเป็นกำลังใจให้กับนักแสดง ในชุด อินเดียแดง หรือว่าอาปาเช่นะฮะ นี่ของทีมงานโดโก้ จากปากช่อง ว่า จะที่นี่ทุกๆปีครับผม เมื่อปีที่แล้วเรามาแล้วก็ปีนี้ครับเราก็ยังมา มาดูการแวะผมของจากอินเดียแดง ไปลองเรียนแบบนะครับผม เขามีความสามารถพิเศษสามารถได้ทีละครึ่งเมตร และเขาก็ยังโชว์การหาตัวกับลูกน้องได้ด้วย มีความสามารถพิเศษจริงๆ ตบมือตามจังหวะครับ ตบมือตามจังหวะ เดี๋ยวเราดูกัน พร้อม เดี๋ยวเรามาดูการเอาไปปากของอินเดียนะครับสังเก นะฮะว่าไฟนะถูกกิน ดู ชอบเลยนะหนูๆน้องๆนะฮะ ด้านนู้นบอกว่ายังไม่เห็นอ่ะเอกจัดไป ขอเสียงตบมือให้กับเอกครับผมถ้าอยากดู ดู ดูนะฮะมีกล้องรีบเอากล้องออกมานะครับผมลิ้นแตะอยู่ที่ไฟจริงๆนะฮะ ขอเสียงตบมือด้วยครับผมนี่เอกนะฮะเอกอินเดียน การดับไฟแบบไม่ธรรมดานะครับผมใช้ลิ้นดับ แล้วเอกยังมีความสามารถในการใช้ลิ้นอย่างอื่นได้ด้วย ตรงนะ เป็นไงครับผมสะใจไหมครับ กับหนึ่งเดียวในปากช่องผมกับเราดวงจัง เรื่องของกล้องแล้วนะกล้องกันตัวละแสนกว่าบาท ดูครับผมต่อไฟในปากนะ สุดยอด และรอบสุดท้ายนะครับผมดูการดับไฟของเอกนะ จับตาดูนะครับผมควักกล้องออกมา ขอเสียงกับเพลงกับเอกอินเดียน และผมขอเชิญทีมงานทุกๆท่านในวันนี้นะครับผม ด้านหน้า เวทีนะฮะกับทีมงานโดเวอร์จังโก้นะฮะ
ขอเชิญนะครับทีมงานโดเวอร์จังโก้วายเวฟโชว์นะครับขึ้นมานะครับ
ครับผม ครับ อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่ปีแรกจนปีนี้จนถึงปีสอง ผู้คนที่ระยองก็ยังตอบรับทีมงานคาร์บอยของเราเป็นอย่างดีและผมเชื่อได้ว่าปีหน้าคนจะเยอะกว่านี้อีกนะครับผมคูณสองไปเลย เพราะว่าปีนี้ก็เยอะกว่าปีที่แล้วอีกนะฮะสำหรับวันนี้คำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพหลุดปากออกไปสำหรับทีมงานโชว์นะฮะขอให้คิดว่าเป็นการแสดงก็แล้วกันกับพวกเราทีมงานโดเวอร์จังโก้ไวเรนโชว์ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ครับ ครับขอเสียงตบมือดังๆด้วย
และขอขอบคุณท่านนายกนะครับผมขอขอบคุณตำนานป่านะฮะขอบคุณมาก
ครับผม ครับขอบพระคุณมากนะครับขอเชิญคุณธัญญาและคุณมาเรียด้านบนด้วยนะครับ